ไปพบกับผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณวิทยเกษตรยั่งยืนนะครับเป็นความยินดีมากนะครับ
ครับ
ที่วันนี้วิทยเกษตรยั่งยืนได้มาติดตามชีวิตเกษตรกรในการใช้คู่หูของเรานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือถ้าเรายืนตรงนี้ก็คือเป็นข้าวนาปรังครับอาจารย์
ครับ ข้าวนาปลัง
ปลูกตั้งแต่เดือนธันวาคม
เดือนธันวาวันที่ยี่สิบ
นะครับ
ที่มา
เลย
วันที่ยี่สิบเลย
รู้จักคู่หูเนี่ยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย รู้จักปีไหน
ให้ได้สองปีเออสามปีมากว่าแล้วสามปีกว่าที่ถึง
สามปีกว่าแล้ว
อืม
พ่อตีปลูกข้าวเนี่ย ปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบธันวา
ครับผม
ปลูกมาข้าวนาปลังพันชัยนาทหนึ่งเนี่ยมันมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวตั้งแต่เริ่มปลูกจนไปสิ้นสุดเนี่ยเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับ
สามเดือนกว่าๆเนี่ย
สามเดือนกว่า
เออ
ตอนที่ยังไม่เจอเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานคู่หูเนี่ย
เออ เออ
พ่อทำอย่างไรกับการที่ต้องคุมหญ้าคุมวัชพืชพ่อใช้อย่างไรครับ
กะว่าเขาขึ้นงอกได้สองใบ มาก็ต้องใส่ยามาสีดสีดคุ้มหญ้า
ครับ
เออ
คุมหญ้าก่อนอ่ะ
คุ้มหญ้า
ใบสองใบคุมหญ้า
เออใบสองใบคุ้มหญ้าคุ้มหญ้าแล้วก็เป่งน้ำใส่เอาน้ำเข้าหน้ามาก็ หว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยเคมีได้บัด
ตอนนั้นเราหกไร่นะเราหว่านปุ๋ยเคมีไปเท่าไหร่ครับ
หว่านสองเทียมมันก็ หกถุงหมดแล้วครับ
หกถุง
เออ
หก
หว่านสองครั้ง
สองครั้ง
เออหกถุง
ถุงละเท่าไหร่ครับตอนนั้น
โอ้ปุ๋ยเยอะนี่มันกระสอบละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหกถุง
เจ็ดร้อยกว่านะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทเลยนะ
โอ้โหก็เอาตีสักแปดร้อยกันแล้วกันแล้วยาฆ่าแมลงพ่นวัชพืชเท่าไหร่ครับตอนที่เรายังไม่เจอกับคู่หู
โอ้ยมันกองละหลายบาทไปเลยกองละสามร้อยกว่าบาทเลยย่าขามาแรงนั่น
เอาละแมลงอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับข้าวเราบ้าง
มันมีเมี่ยง ตะกะเตาเมี่ยงตัวแดงๆเพียจักรจัน
ครับ
ตะกะเตาเพี้ยจักจั่นอะไรครับ
เออ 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 เพีย
หนอนมีไหมครับหนอน
หนอนก้อก็มี
หนอนกอก็มี
นอนกอ
เออ
โอเค
นอนกอนอนชอนใบ
เออนอนส่วนใบน่ะบักใบไล่ใบขาวน่ะล่ะบักกินใบเขาเลย
มัน
ครับ
โอ้มันมากันเยอะแยะอย่างนั้นเลยนะครับ
เออมาเจ๊กี้
มาลุมตอนนั้นมันเป็นความลำบากไหม
โอ้ยลำบากเติบอยู่
เหรอครับ
ลำบากอยู่เวลาสีดหญ้าสีดหยังนี่มันอันตรายต้องใส่
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากใส่ถุงเท้าใส่ถุงมือน้ำด้วย
ระหว่างที่มันเริ่มงอกแล้วพ่อใช้เวอร์แพนเวอร์แพนคาตซานคู่มหัศจรรย์เนี่ย พ่อเห็นความแตกต่างกับเมื่อก่อนไหม
โอ้แตกต่างกันหลายเยอะอยู่
ครับมันแตกต่างยังไงเล่าผมฟังเถอะ
โอ้ มันสัตว์ดีด้วยล่ะมันงอกขึ้นมาได้เร็ว เอองอกขึ้นมาได้เร็วบ่พอสองมือมันเนี่ยมันมา มองมึงนี่ยังมือเศร้านี่ขาวจานผ่านทั่วหน้าเลยมันงอกขึ้นมา
ครับแค่สองวันขาวจันผ่านเลยครับผมคืออะไรครับขาวจันผ่านเนี่ย
เออ เออ
ขาวทั่วทุ่งครับ
ทั่วทุ่ง
ขาวทั่วทุ่งนาเลย
โอ้ครับก็หมายความว่าพอแค่สองวันเท่านั้นเอง
เออ
พ่นไปครั้งแรก
เออ
ก็ขาวเลยเพราะเขางอกขึ้นมาอย่างรวดเร็วถูกไหมครับ
งอกขึ้นมารวดเร็วครับ
แล้วมันแข็งแรงไหมครับมันงอกมาแล้วอะ
โอ้แข็งแรงอยู่นี่
ครับ
แข็งแรง
เหรอครับ
ถึงบ่มีหยังมาเห็ดมาทำลายมันนะ
เอาละไม่มีอะไรมาเห็ดนี่คือ
ไม่
หนอน
นอนพวกเพียจักรจันทร์มื้อนี่
มีบ่
บ่มี
ไม่มีอะไรมาทำลายทั้งโรคก็ไม่มี
โรคก็บ่มีโรคเขานี่คือโรคเขามันสิมีหนอนเป็นเพลี้ยไฟไหม้ เออ
เพี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
ครับไหม้ใบไหม้
ใบไม้
ครับ
คันแม่นใส่ตัวนี้ดีเด้นี่ตามที่ใส่มานี่ลองลองดีได้ผลได้ผลของเขาอยู่
ก่อนหน้านั้นอ่ะพ่อได้ผลผลิตเนี่ย ต่อไร่หกไร่เนี่ยไร่หนึ่งได้สักเท่าไหร่ครับ
เฮ็ดข้าวหน้าปังนี่ได้ไร่ละตันได้ครับไร่ละพันโล
ไร่ละพันโล
เออตามผมเฮ็ดมานี่
นี่เป็น เป็นเลเวลสูงสุดเลยนะ
เออบ่ได้ไร่ละสี่ห้าร้อยหกร้อยกิโลเด้
เออ
ไร่ละพันเด้นี่
ครับ
โอ้โห
ข้าวหน้าปังนี่
ไม่ธรรมดานะครับ
ไร่ละพันกิโล
พันกิโลเลย
เออแล้วคนก็เฮ็ดหน้าปังบ่ผ่านนี่คือว่า ไร่ไร่นึงได้แปดร้อยกิโลก็มีผู้ละคนแต่แต่ผมเฮ็ดนี่ได้ไร่ละ
ใช่ไหม
ตันเลย
พันไร่ละตันพันกิโล
เออพันกิโล
หกไร่หกพันกิโล
หกไร่ก็หกพันพุ่นแล้วครับเออ
โอ้
ครับ
ผมถามนิดได้ไหม
นี่ พี่กายเนี่ยผมเฮ็ดนี่ได้ไร่ละตัน
ว่าแปลงข้างๆได้ห้าตัน
เออ เออ
นะครับเราหกตัน
เออ
ดังนั้นชาวนามืออาชีพก็ต้องหันมาแล้วครับ
เออ
มาดูว่าลุงตีพ่อธนงศักดิ์ของผมเนี่ย
ครับ
ท่านใช้มาเป็นระยะเวลาสามปี
สามปี
มั่นใจมาก
เออ
ตอนนี้ข้าวนาปลังเขาดูยังไงครับว่าต้นมันสมบูรณ์
เขาเบิ่งที่มันถอกขึ้นมานี่สอดขึ้นมาเขากำลังถอก ถอกขึ้นมานี่คันห่วงหลายนี่ ได้เลย
ฮะ
ถ้าห่วงมันเยอะคันมันโซ่ห่วงเท่งๆนี่ ถ้าห่วงมันเยอะนี่ได้ไล่ละตันเลย
ห่วงคือ
รวงข้าว
อ๋อรวงข้าว
ครับ
รวงข้าวมันเยอะ
ถ้ามันถอกขึ้นมานะครับ
ครับ
ถ้ามันถอกขึ้นมานี่ รวงมันหลายนี่ได้เลย
พี่น้องเกษตรกรครับนี่มันชัดเจนมากนะครับ
เออ
สองฝั่งนี่นะครับ
พี่ของผมนี่มันจะสีได้
นี่
ไล่ละตัน
นี่ไร่ละตันเดี๋ยวด้านนี้
ต้นนี้มา เออนี่ละไล่ละตันอยู่ด่าน
ครับ พ่อตีปลูกข้าวแล้วมันผลผลิตมันดีขนาดนี้มันสมบูรณ์ขนาดนี้เนี่ย
อืม
เวลาที่เราเหลือเมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับปลูกในหน้าต่อไปเนี่ยพ่อตีได้เก็บไว้บ้างไหมครับ
เก็บไว้อยู่ครับประมาณจัก สามร้อยโลนี่
สามร้อยโล
เออสามร้อยโลไว้ถ้าปลูก ปีต่อไป
ปีต่อไป
อืม
เออ
นะครับก็ถือว่า เวอร์แพนเวอร์แพนกระสันเนี่ย
เออ
ทำให้ผลผลิตของเราตรงตามสายพันธุ์
ได้ ตรงตรงดีครับตรงตามสายพันธุ์ดีอยู่ถือ ถือว่าได้ดีครับตัวนี้เออดี
ดีเลยนะครับ ส่วนวันนี้พ่อตีมีอะไรจะแนะนำเกษตรกรที่ทำข้าวนาปลังอย่างเรา
บอมาดูแลเวลาเขาตั้งท้องก็บอมาสีดบักนี้นี่นี่ไข่ตัวซ่านนี่ครับ ต้องมันเศษขยันเศษ
ครับผม
มันจังสี จะเลื่อนงองามดีจังสีได้ผลผลิตดี
ครับ
เออ